ธุรกิจแฟรนไชส์ซึ่งมีอยู่ ห้าร้อย เก้าสิบเจ็ด รายที่เป็นแฟรนไชส์ของคนไทยเนี่ย ถือว่าเป็น เอส เอม อี และ Micro เอส เอม อี ที่มีความสำคัญมากในการช่วยสร้างเศรษฐกิจฐานราก เพราะเหตุว่าสามารถทำยอดขายได้ปีหนึ่งตก สามแสน ล้านบาท ซึ่งเยอะมากนะครับ หลายคนก็คงคาดไม่ถึง แล้วก็มี licensee หรือว่าลูกช่วงที่มาซื้อแฟรนไชส์เนี่ยอีกจำนวนมาก ปัจจุบันมีอยู่ถึงประมาณ สี่หมื่นสองพัน รายทั่วประเทศ แล้วก็ขณะนี้แฟรนไชส์ไทยก็ขยายตลาดไปยังประเทศใกล้เคียง โดยเฉพาะ ซี แอล เอ็ม วี ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ที่กัมพูชาที่ ลาว เมียนมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งเสริมธุรกิจแฟรนไชส์ถือว่ามีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจฐานรากมาก และกระทรวงพาณิชย์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นการจัด โครงการส่งเสริมแฟรนไชส์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมสำคัญสองกิจกรรม ก็คือกิจกรรมโรดโชว์แฟรนไชส์ซึ่งก็จะพาไปจัดในจังหวัด ที่สำคัญสำคัญเนี่ยสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศในเดือนตุลา แล้วก็ในเดือนธันวาก็จะจัด มหกรรม แฟรนไชส์ซึ่งอันนี้ก็จะนำแฟรนไชส์ สี่ห้าร้อย รายมาออกบูธแล้วก็ขายลดราคาค่าแฟรนไชส์รวมทั้งจัดจับคู่กู้เงิน ระหว่าง เจ้าของแฟรนไชส์คนที่จะมาซื้อแฟรนไชส์กับ สถาบันการเงินที่มาร่วมโครงการจับคู่กู้เงินธุรกิจแฟรนไชส์กับเรา เช่นแบงก์กรุงไทย เอส เอ็ม อี ดี แบงก์ แล้วก็แบงก์ออมสินเป็นต้นนะครับ
ค่ะสำหรับสองโครงการที่จะจัดขึ้นเนี่ยค่ะคาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้ประเทศเท่ากับเท่าไหร่
ก็คาดการณ์ว่า รายได้ที่ตั้งเป้าหมายไว้ การจัดกิจกรรมที่ว่านี้เนี่ยก็จะเป็นการนับหนึ่งเพื่อกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจ ก็คาดว่าทั้งปีเนี่ยจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาทนะครับ
ค่ะและนอกจากนี้เนี่ยโครงการต่างๆของกระทรวงพาณิชย์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จอะค่ะหลังจากนี้ใกล้ที่จะเปิดประเทศแล้วเรามีกลยุทธ์ยังไงบ้างที่จะรองรับการเปิดประเทศ
ความรับผิดชอบในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ ก็คือการ ผลักดัน การขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อทำให้ จี ดี พี ขยายตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วน ที่จะก่อให้เกิดรายได้กับเศรษฐกิจฐานราก เช่นแฟรนไชส์ประกันรายได้เกษตรกร การเข้าไปสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ แล้วก็ทำการเกษตรอื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ อันที่สองก็คือการส่งเสริมการส่งออก ซึ่งทำตัวเลขการส่งออกนำเงินเข้าประเทศให้ได้มากที่สุด ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับ และก็เป็นความหวังที่มีความสำคัญ เพราะว่าตัวเลขก็บวก อยู่ ห้าหก เดือนต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงขณะนี้เนี่ยแปดเดือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นบวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว มากกว่าเป้าหมายที่กำหนดได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงประมาณ สี่ เท่าตัว แล้วก็จนถึงปลายปีก็คิดว่าตัวเลขก็ยังน่าจะดีอยู่ อันนี้ก็จะมีผลทำให้ จี ดี พี ของประเทศเนี่ยโต ขึ้นไป ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีปัจจัยอีกอันหนึ่งที่มีความจำเป็น ซึ่งอยู่นอกเหนือความรับผิดชอบกระทรวงพาณิชย์ก็คือเรื่อง การท่องเที่ยว ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอ การฉีดวัคซีนให้ครบตามเป้าหมายซะก่อน จึงจะเริ่มดำเนินการได้เต็มรูปแบบ แต่ขณะนี้ก็ได้ ทำโครงการนำร่องไปบ้างแล้ว เช่นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ อันดามันแซนด์บ็อกซ์ หรือว่าสมุยพลัส แล้วก็ถ้ามีการฉีดวัคซีนในจุดอื่นๆที่สำคัญสำคัญครบถ้วนก็จะได้กระจายการท่องเที่ยวเพิ่มเติม หรือเปิดแซนด์บ็อกซ์เพิ่มเติม นะครับ เชียงใหม่พัทยา หัวหิน แล้วก็พื้นที่อื่นๆที่จำเป็นเป็นต้นครับ
เขาให้ท่านตั้งโจทย์ให้ได้เลยครับ บวกเลขแบบเมื่อกี้
ฮะ
ครับผม
อ้าว ก็เหมือนกัน
อันนี้ อ่าครับผมที่เป็น NADA จินตคณิตนะครับอ่าเราก็จะใช้ลูกคิด
อ๋อเขาเรียกจินตคณิต
อ่า ใช่ครับ
ก็เหมือนคิดในใจสมัยก่อน
อ่าครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า เลขคิดในใจ แต่ว่าหลักคนละหลัก
เดี๋ยว
อันนี้ใช่หลัก
พวกหนูหลักสิบครับ
จินตนาใช่หลักอะไรนะลูก
หลักสิบครับ
อะไร
หลักอะไรนะ
หลักสิบครับ
หลักสิบ
โอเค
เออหลักสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เด็กๆลอง
แหมเกือบตามไม่ทันนะเนี่ย
โชว์ให้ท่านดูนะครับอ่ะ
ใช้หลักสิบ
นะครับเดี๋ยวเราจะลองอ่ะเตรียมพร้อมเซตศูนย์ครับเด็กๆเพิ่มสี่สิบเก้าลดสามสิบสองเพิ่มห้าสิบสี่ลดแปดเพิ่มสี่สิบห้าเซตตอบครับ
หนึ่งศูนย์แปดครับ
หนึ่งศูนย์แปดถูกต้องครับอ้าวอีกหนึ่งข้อนะครับเป็นบวกลบนะเพิ่มสี่สิบหกครับเพิ่มสามสิบเอ่อลดสามสิบห้าเพิ่มเจ็ดสิบสองลดห้าสิบสี่เพิ่มหกสิบแปดครับเซตตอบครับ
เก้าสิบสี่ครับ
เท่าไหร่ครับ เก้าสิบเจ็ดโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองสูตรคูณเดี๋ยวลองดูน้องไผ่นะครับอ่ะเพิ่มห้าสิบหกคูณสามครับ ถูกต้องครับอ่าเพิ่มสี่สิบเจ็ดคูณสองครับ โอเคต่อดูให้ดูหารนะครับเพิ่มแปด แปด แปด สองหารเก้าครับ
เก้าฮะ
โอเคครับ เพิ่มเอ่อสี่เจ็ดสองหารแปดครับ
ห้าเก้าฮะ
โอเคครับผมเราก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า เราก็จะเน้น
เพราะว่าเพราะว่าทำไมคิดได้เร็วลูกทำไงนะ ทำไมถึงคิดได้เร็ว
เออใช้จินตนาการฮะ
ใช้จินตนาการ
กินจินตนาการ
ใช้จินตนาการ
จินตนาการจากอะไร
ฮะ ลูกคิดฮะ
จากอะไรนะ
ลูกคิดญี่ปุ่นฮะ
ลูกคิดญี่ปุ่นค่ะ
ลูกคิด
ตอบดังๆ
ลูกคิดญี่ปุ่น
ลูกคิดญี่ปุ่นฮะ
ค่ะใช่
และต่างลูกคิดจีนยังไง
เอ่อต่างกันตรงที่ว่าในในในเรื่องของสัดส่วนแล้วก็เอ่อจำนวนหลักอะค่ะอ่าของเราเนี่ยเม็ดบนเนี่ยของเราจะใช้แค่หนึ่งเม็ดหนึ่งหลักนะคะก็จะแทนค่าด้วยห้าค่ะ นะคะและข้างล่างเนี่ยเราก็จะมีเอ่อสี่เม็ดนะคะหนึ่งเม็ดแทนจำนวนหนึ่งค่ะ นะคะสองเม็ดแทนจำนวนสองสามเม็ดแทนจำนวนสามสี่เม็ดแทนจำนวนสี่นะคะ
แสแสดงว่าแถวหนึ่งมีห้าเม็ด
อ่าแถวหนึ่ง
ลูกคิดจีนมีสิบ
ใช่ อ๋อไม่ใช่ค่ะลูก
หรือหรือเปล่า
ครับลูกลูกคิดจีนมีมี
ชิคกี้มีเจ็ดค่ะ
เจ็ดเหรอ
เจ็ดครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ใช่ค่ะ
ลูกคิดจีนมีเจ็ดเม็ดแล้วก็ลูกคิดญี่ปุ่นมีห้าเม็ด
ครับ ลูกคิดญี่ปุ่นจะมี อ่าครับ
อ๋อ
ของจีนจะมีบนข้างบนสองเมตร
ค่ะแต่ว่าของ
ข้างล่างเขาจะมีห้า
อันนี้ของเรารวมกันหลัก
อืม
ครับ
แล้วเราก็จะได้
ของเรารวมได้แค่เก้า
เก้าค่ะ
อืม
ครับ
เพราะเม็ดบนเราแทนค่าด้วยห้าค่ะ
อ๋อเม็ดบนห้า
ค่ะ
อ่าครับ
เป็นเก้า
ค่ะ
ครับ
แถวหนึ่งก็เก้า
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วของจีน
เอ่อของจีนเขาก็จะมีข้างบนเป็นสองเมตรอย่างนี้นะครับเขามีสองเมตรของเขาจะเป็นสิบ
อันไหนบนไหนล่างเนี่ย
นะครับ อันนี้อันอันนี้
อันนี้ล่างค่ะ
อ๋อนี่ล่างอ๋อให้ให้ให้คนดูเนี่ยดูไป
ล่างครับ อันนี้ล่าง อันนี้บนครับ
ใช่
ตามนี้
ใช่
อ่าครับ อ่า เราก็จะเราก็จะเริ่มถ้าเราเริ่มเรียนปุ๊บ
ของจีนของจีน ข้างบนมีกี่เม็ด
ของจีนข้างบนมีสอง
สองข้างล่างมี
ครับผม ข้างล่างมีห้า
ห้าครับอันนี้ของญี่ปุ่นมีหนึ่งกับสี่
ครับผม อันนี้ของญี่ปุ่นข้างข้างบนมีหนึ่งข้างล่างมีสี่ครับ
ครับครับครับ
อ่าครับ เราก็ใช้ให้เด็กฝึกจากตรงนี้ก่อน พอเวลาได้จากตรงนี้เสร็จปุ๊บขบวนการของเขาทั้งหมดลูกคิดเขาก็จะไปอยู่ในสมองของเขานะครับ คือเป็นรอยหยักในสมองอย่างเงี้ยครับ พอเราเขาเรียนแบบที่หนึ่งปุ๊บเวลาขึ้นแบบที่สองเขาก็ใช้จินตนาการ
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นรางวัลของน้องๆนะคะที่เขาไปแข่งตามสนามต่างๆแล้วก็
เนาะเหรอโอ้เก่งมากอ๋อเก่งมากเลยครับอืม
เป็นการการันตีค่ะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ยอดเยี่ยม ค่ะแบรนด์ NADA ค่ะ
NADA ภาษาอะไร
ค่ะ
อ่าเป็นจริงๆคือเป็นภาษาของอิสลามนะครับครับ
อิสลามอ๋อ NADA แปลว่า
อ่าครับ อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่า <laughs> คือมันมันมันเป็นชื่อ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 ที่เอ่อผู้ก่อตั้งแกแกสร้างมาจากหลานแกครับ
อ๋อ กี่ปีแล้ว
อ่าเราทำมาทั้งหมดสิบเจ็ดปีครับ
มีแฟรนไชส์เท่าไหร่
มีแฟรนไชส์ตอนนี้เรามีที่
เขาเรียกอะไรอะลูกช่วงหรือเขาเรียกอะไร ไลเซนซี่ไลเซนซี่อ่ะมีเท่าไหร่
ไลอ่าครับ เรามีทั่วประเทศตอนนี้มี แปดสิบสาม สาขาครับแล้วก็ต่างประเทศเรามีที่เวียงจันทน์แล้วก็เชียงขวาง
แปดสิบสามสาขา อ๋อครับครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปเปิดที่เอ่อกัมพูชาครับ
อืม หนูเรียนที่ไหนลูก
เรียน
โรงเรียน
เรียนที่ไหนครับโรงเรียนเราอยู่โรงเรียนไหนลูก
โรงโรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์ครับ
อายุเท่าไหร่ชั้นไหน
อ่า
ปห้าครับ
อ๋อปห้า ปห้า
ตื่นยังตื่นยังตื่นอยู่
ปห้าอายุเท่าไหร่สามสิบเพียง
<laughs> อายุเท่าไหร่ละ
ฮะ
อายุสิบปีครับกำลังจะขึ้นสิบเอ็ดปี
อ๋อ อ๋ออายุยี่อายุสามสิบลบยี่สิบ ถูกเปล่า
สามสิบยี่สิบใช่ไหม
ครับ
อืมเอ้า
นะครับ ลอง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 ดูฮะถ้าดูหน่อยสิอ่ะ อ่ะ
อ๋อ
อ่ะลองลองให้ใครก็ได้ครับอ่ะ
ล้อเล่น
เพิ่มสี่ อ่ะเพิ่มสี่สิบหกครับ อ่า ลดแปดครับ เพิ่มห้าสิบหกครับ ครับตอบครับ
ห้าสิบสี่
อ่า
อืมอืม
นะครับเราก็จะเป็นลักษณะนี้
โอเคเก่งมากเอ่อโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนอนุบาลราชบุรีครับ
อนุบาล
อนุบาลราชบุรี
ราชบุรีครับ
ราชบุรี
ครับ
แล้วนี่หนูมาจากราชบุรีเหรอ
ค่ะ
ครับ
อ๋อปีเอ้ยปไหนครับ
ปสามครับ
ปสามอืมปสามแล้วเนี่ย
ดังๆค่ะ
ปปหกฮะ
ปหก
มาจากไหนครับโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนอนุบาลราชบุรีฮะ
อนุบาลราชบุรีหนูว่าลูก
ชื่ออะไร
โกโบอินเดียครับ
อะไรนะ
โกโบอินเดียครับ
อะไรอินเดีย
โรงเรียน Global India ครับ
Global India
ครับ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่อินเดียเหรอ
อยู่ที่ประเทศไทยนะครับเป็นเป็นโรงเรียน
หนูเรียนภาษาอังกฤษ
อยู่ไหนนะครับ
อยู่ที่ประเทศไทยครับ
อยู่ที่ประเทศไทยโอ้หลงคิดว่าประเทศอินเดีย
เป็นโรง เป็นโรงเรียนอินเตอร์ครับ
อินเตอร์
ใช่ครับ
Global อินเดีย
ครับ
ปไหนครับเกรด
หนูอยู่ปหนึ่งครับ
อ๋ออยู่ปอนเนี่ย
ปหนึ่งอ๋อ อืม โอ้ผีเยอะมากเลยไหม
โอเคโอเคเก่งมากครับอ่ะ
ผีทั้งตัวเลย
โอเคขอบคุณ
โอเคเก่งมากครับเก่งมากลูก
ครับขอบคุณท่านมากครับขอบคุณครับครับ
ครับครับ
เอ่อท่านคะ
ครับ
พอดีว่าทางเรามีของที่ระลึกอะค่ะ
อ่าให้เด็กๆมอบให้เลยครับ
อืม
ค่ะ
เนาะ
ท่านท่านเชิญ
เอามา เอามา ตกลงไม่
ได้ครับ
ไม่น่าเปลี่ยนที่เลยคิดใหม่เลยไม่ให้แล้ว
พอเปลี่ยนที่เลยเปลี่ยนใจเลยค่ะ
เอาถือถือลูกเอามา
อ่ะถือไว้
เอามอบ
เอามอบนะลูกมอบนะ
เอาจับไว้มะพร้าวจับด้วยมะพร้าวจับไว้อ่า ครับกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับพร้อมครับหนึ่งสองสามกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับอ่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
เก่งมาก
ขอบคุณท่านมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่เป็น Franchise นี่เป็น